สองสาม
อ่ะสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็ผมจะมารีวิวสั้นๆนะครับพอดีทาง พี่พายุนะครับกับพี่เล็กมารับรถเรา วันนี้พี่ออกรถเป็นรุ่นไหนครับพี่
อีซูครับผมอีซูครับ
อีซูซุ
สี่ประตูยก
สี่
สี่ประตู
สูง
ประตูไฮแลนเดอร์ครับ
ไฮแลนเดอร์ยกสูงสี
สี
สีขาว
ขาวมุกนะเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะ
ครับผม
เป็นเกียร์ออ
ครับ
ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็น
โต้
rare item เลย
ใช่
คือค่อนข้าง
หากันให้ควัก
หากันควักนะหายากนะช่วงนี้
หายากครับ
จอง
รถถึงแม้ถ้าจะ
หายากมาก
ทยอยมาก็มีน้อยมากนะจำนวนจำกัดอ่ะต่อเลยครับ
ครับ พี่มาซื้อกับทางผมได้ไงครับผมสอบถามนิดนึง
อ๋อ ติดต่อมาทางเพจครับผม
เนี่ยเพจอีซูซุนะพี่เขาเช็คมาทางเช็คทางเพจสาขาเนาะก็พี่ก็หารถอะว่างั้นเถอะ
ครับเพจอีซูครับ ครับ ครับ
ก็เราก็ให้คำแนะนำแล้วก็สุดท้ายก็มีรถหาให้ลูกค้าได้
แล้วเป็นไงบ้างครับประทับใจไหมครับกับเซลล์
ก็ประทับใจครับผม
ประทับใจนะ
พี่เอาจริง
บริการเยี่ยมมากครับ
บริการดี
โอเค รวดเร็วนะได้รถ
ครับ ครับครับ
รวดเร็วนะได้รถรวดเร็วไหมพี่
ครับได้รวดเร็วมากครับ
รวดเร็วนะ โอเคก็ จองรถกี่วันได้พี่เอ
ก็ของพี่เขาอยู่ไม่เกิน10 กว่าวันนะพี่เนาะ
ประมาณครับประมาณ10 วัน
10 กว่าวัน
ก็
จังหวะก็ดีเลย
รวดเร็วทันใจ
รวดเร็วทันใจ
ก็รีวิวสั้นๆนะ
แค่นี้
หารถสนใจหารถสนใจอยากได้รถก็ติดต่อทักเข้ามาในเพจเราได้นะครับ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันที่รถนิดนึงว่าสวยไหมตามที่พี่เขาบอกหรือเปล่า
ได้
นะครับโอเคครับอย่างนั้นแค่นี้ครับสวัสดีลูกค้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ